มาต่อที่ภารกิจต่อไป ครับเจริสก็
Yo, Chico, hold on. Where you think you're going, man?
จะให้จอนนี่มาร่วม
It's impossible to find good help in this city.
มือกับไอ้มาวนะครับไอ้มาวก็คือหัวหน้า แก๊งมอเตอร์ไซค์นะครับส่วน
Hey, uh, what up, Johnny boy? What up? Talk to your girl.
เราที่เป็นจอนนี่ครับก็
Let's make it happen, Cap.
เป็นหัวหน้าแก๊ง ชอปเปอร์
I didn't think you lost bikers like I with peoples like Mark here.
กลุ่ม เดอะลอร์ดนั่นเอง ครับนี่สองแก๊งจะ ต้องมาร่วมมือ
They with their sports bike, you with your choppers.
กันทำงานให้กับเจริสนะครับเจริส
<laughs>
ก็
Looking at the two of you don't make no sense to me.
เป็น หัวหน้า แก๊งค้าแป้ง
It's a crazy city.
นะครับหรือว่าเ ป็นเหมือน
Well, this is crazy times, Liz.
พ่อค้าค้ายารายใหญ่เลยนะครับ
There's a recession going on.
แต่ตอนนี้
And in this troubling economic climate, you gotta make compromises.
ดูเหมือนว่าแ ก อยากจะหาของมาขาย นะครับ เหมือนของจะหมดนะ
Malk here is my compromise. <laughs> Hey, yo, fuck you, clown.
ก็เลยอยากจะให้พวกเรานะ
You can compromise these nuts.
ไป ขโมยของมาให้ หน่อยจากพ่อค้าค้าแป้งกลุ่มหนึ่ง
Give me some. You dimes for us?
นั่นเองครับ
People always gonna want what we got to sell.
ซึ่ง พ่อค้าค้าแป้งพวกนี้นะครับ มัน ก็
Hell, they're gonna want even more product when they lose their jobs and ain't got nothing else.
ติดสินบน กับเจ้าหน้าที่ผ่านทางที่ สะพาน อิสบูโร ด้วยนะครับ
Okay, I guess all we gotta worry about is the cops taking us down then.
แบบว่า ขับเข้าไปในจุดตรวจน่ะ
True that.
เจ้าหน้าที่ ก็จะให้ผ่านแบบ
It is.
ไม่ต้องเช็ค
Now get the fuck out of here!
ของเลยนะครับ
Yeah.
อันนี้ก็คือสาย ของเจริสแจ้งมาเนาะและทีนี้ครับ
Okay, ma. Yeah.
เราก็จะต้องร่วมมือกับไอ้เมาเพื่อที่จะไปขโมยของมา
Let's go.
นั่นเองครับแต่การไปขโมยของครั้งนี้นะครับ
Watch your mouth, son.
เราจะต้องไปเก็บ
Okay, okay, but you know what?
พวกพ่อค้า
I'm gonna need some girls.
ค้าแป้งพวกนั้น
I'm gonna be honest.
ด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าเจริสจะไม่ชอบพวกนี้ด้วยนะ และในภารกิจนี้เราต้องไปกับคนของมาวนะครับ ก็มาขึ้นรถกันเนาะ ไปกันสี่คนครับ อ้ายมาสี่คนนี่เลย พอมาถึงแล้วนะครับ ก็มารอที่จุดด่านตรวจนะครับ นี่แล้วก็รอไอ้รถพวกค้าแป้งมาด้วยนะครับ มันจะมีรถตู้นะที่ขนยามาและเราต้องขโมยรถตู้นะครับ พอมาถึงแล้วนะครับ คนของมาวนะครับ ก็ทำทีไม่อยากจะจ่ายเงินเนาะ เจ้าหน้าที่บอกว่าเอาเงินมาเซไม่ได้ เมียผมมีปัญหาครับไม่อยากจ่ายเงิน ปัญหาอะไรก็ไม่รู้ครับ เจ้าหน้าที่ก็งงๆอยู่เนาะ จอนนี่ก็ย่องมาตุ๋ยเจ้าหน้าที่ไปนะครับ ช่างง่ายเหลือเกินเนาะ
Great, honey. It's okay.
และทีนี้ครับไอ้มาวก็บอกให้เฮ้ยทุกคนไปรอเตรียมต้อนรับพวกมันกันเถอะนี่จอนนี่ก็มาด้วยนะครับ แล้วก็นั่งลงเนาะแล้วก็เราจะได้ปืนโหดด้วยนะครับ ปืนนี้บอกเลยว่าโคตรโหดเนาะปืนใหม่ด้วยนะครับ ได้มาเนาะแล้วเราก็เอามายิงพวกนี้เลยนะครับ นี่ <laughs> บวกเลยครับ ไม่ต้องคิดเยอะ โคตรโหดดูดิ นี่มากี่คนก็ไม่เหลือนะครับ ปืนนี้บอกเลยว่าโคตรเทพ โคตรแรงด้วยเลยนะ แล้วก็ยิงรัวได้ด้วยนะครับ และพอเราจัดการพวกมันเสร็จนะครับ แล้วก็มาขึ้นรถขโมยรถตู้ไปนะครับ อย่าลืมรับไอ้มาวขึ้นรถก่อนที่จะขับรถออกไปด้วยนะครับ แล้วก็หนีตำรวจสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็นำมาเก็บที่โรงรถแห่งนี้นั่นเองครับ นี่พอเก็บรถเสร็จนะครับ จอนนี่ก็จะบอกว่าหวังว่ากูกับมึงจะได้ทำงานต่อไปนานๆ หวังว่าจะไม่ติดคุกกันนะ แล้วก็แยกย้ายกันกลับนะครับ ภารกิจนี้ก็จะเสร็จสิ้นเลยนะครับ มาต่อที่ภารกิจต่อไปครับลิสแกกำลังคุยอยู่กับใครบางคนในสายนะครับนี่ดูเหมือนว่าคนในสายนะครับจะมีปัญหาที่สนามบินนะครับเป็นด่านศุลกากร <laughs> ศุลยากรไม่ใช่ศูนย์อะไรวะศูนย์อัปรากรศูนย์เหี้ยอะไรวะศูนย์อัปรากร ศุลกากรทุกคนบ้าจริงเนี่ยมันไม่ออกจากปาก <laughs> พูดยากใช่ไหม ก็คือเพื่อนของเธอมาจากโปโตริโกนะครับนี่พอเรามาถึงแล้วนะครับถือว่าเธอจะเมานะครับนี่ส่วนไอ้ผู้ชายที่อยู่ในบ้านชื่ออังเลเธอเอามันมาเพื่อที่จะเป็นขี้ข้านะครับแล้วเธอก็แต่งงานมาแล้วสามคนนะครับและหลังจากนี้เธอก็จะบ่นยับเลยทีเดียวเชียวนะครับว่าตอนอายุสิบสี่นะเกือบโดนซ้ำเลยทีเดียวเชียวนะอืมแต่ฉันก็เอาไอ้ข้าวหลามของมันยัดปากเข้าไปนะคุณป้าช่วยโคตรโหดเลยนะแล้วฉันก็หนีมาได้แต่เธอก็ยังบอกนะว่าผู้ชายเน่ะมันก็ไม่ได้เลวไปทั้งหมดหรอกนะฉันไม่ได้ว่าอย่างนั้น ส่วนพี่ <laughs> จอห์นนี่ก็ปลอบโยนเธอนะครับแล้วเธอก็บอกให้เรานะไปรับมาทาที่สนามบินนะครับเป็นคนสำคัญของเธอและตอนนี้เธองานเข้าอยู่ที่สนามบินอยากจะให้จอห์นนี่ไปช่วยนั่นเองครับนี่ไปเลยนะรีบไปเลยดูเหมือนว่าเธอจะเมาแล้วนะครับจังหวะนี้ <laughs> โอเคไปล่ะแล้วเธอก็ยังด่าไอ้อังรีอีกนะครับก่อนที่พี่จอนนี่จะไปนะครับอะไรมีอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ยผ้าที่ตากไว้เนี่ยซักหรือยังอ้าวซะงั้นเชียวมันตากผ้าโดยไม่ซักเหรอเนี่ยมุกอะไรของมันเนี่ยของผมนี่แหละ <laughs> และในภารกิจนี้ครับให้เราเดินทางไปที่สนามบินนะครับดูเหมือนว่ามาทาแกจะโดนจับแล้วโดยเจ้าหน้าที่นั่นเองครับเนื่องจากเจ้าหน้าที่พบทั้งปืนทั้งยานะครับในตัวของเธอย้ำว่าในตัวของเธอไม่ได้อยู่ในกระเป๋า <laughs> เดี๋ยวเธอจะเล่าให้ฟังและในระหว่างที่ชุลมุนกันอยู่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแต่ไหนไม่รู้นะครับมากันตรึมเลยทีเดียวเชียวนะครับดูเหมือนว่าจะโดนแจ้งนะครับแล้วก็บุกป่าพากระท่อมไปครับนี่โอ้โหนี่มันแลมโบ้ชัดๆนะครับเนี่ยพี่จอนนี่โหดจุงเบยได้ปืนใหม่มานี่ใช้จัง <laughs> พอเรายิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับดูเหมือนว่าจะสู้ไม่ไหวนะครับเราก็ต้องหนีออกมาจากมาท่าไม่ใช่ดิออกมาจากตำรวจนะครับนี่ก็พามาท่ามาส่งที่อพาร์ตเมนต์ของเจริสนะครับแล้วเธอก็จะบอกว่าเออพอดีฉันเอายาใส่ถุงยางแล้วก็อืนลงท้องเข้าไปนะจ๊ะเอ้า <laughs> แบบนี้ก็ได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ภารกิจต่อไปครับก็มีการเถียงกันในห้องครัวนะครับเรื่องสูตรอาหารนะครับเรื่องใส่รสดีเนี่ยนะ คุณจะกินไหมกินสิไม่เราจะไปตอนนี้เลยนี่ดูเหมือนว่าเมาจะรีบนะครับแต่ก็ต้องรีบนะเพราะว่าเจริสนะครับบอกว่าเราไม่มีเวลาแล้วรีบไปส่งเถอะจะไม่มีแดกอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยก็คือทุกคนนะครับจะต้อง เอาของมาส่งมาขายเนี่ยนะมาขายให้กับไอ้สองตัวนี้นะครับแต่ดูเหมือนว่าอีเจเสื้อชมพูนะครับมันจะเล่นตุกติกนะครับนี่กูไม่จ่ายเงินโว้ยนี่ไม่จ่ายก็โดนกระบอกปืนสิครับนี่ เอายังไงดีที่รัก เอายังไงดี เอาแบบนี้ไงล่ะ โอ้โห แกก็ยิงรถพี่จอนนี่ระเบิดไปนะครับ แต่ก็เสียมาด้วยชีวิตของเธอเองครับ แลกมาด้วยชีวิตของเธอเนาะ อืม นี่เลยครับ และไอ้พวกของมาวนะครับ ก็เก็บยากลับไปนะครับ แล้วก็ต้องมาหนีตำรวจนะครับ ดูว่าไอ้พวกสองคนนั้น มันน่าจะเป็นสายนะครับ เนี่ย นี่แล้วก็ขับรถหนีออกมาจากตำรวจนะครับ มีฉากเท่ๆด้วยนะครับ นี่พอเราหนีจากพวกตำรวจได้นะครับ นี่ อุ้ย เอาไงต่อดีวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ยังไงเราก็รอดมาได้นะ เดี๋ยวพวกฉันจะเอาไปส่งคืนให้กับเจริสก่อนนะ ก่อนที่พวกเราจะงานเข้ากันนะ และเราจะได้รับสายจากแอสลี่นะครับ แอสลี่ก็บอกว่า Ray Boccino ต้องการเจอตัวเรา และให้เราไปเจอที่ร้านอาหารอิตาลี และตอนนี้แอสลี่แย่แล้วนะครับ เนื่องจากเธอไปติดเงินพวกดิมิทรีนะครับ นี่ดิมิทรีก็เป็นพวกเดียวกับไอ้ Ray Boccino นั่นแหละนะครับ และก็ติดเยอะมากๆเลยนะครับ และเธอก็ไม่บอกด้วยนะครับ ว่าไปทำอะไรมานะครับ ทำไมถึงติดเงินเนี่ย เล่นสล็อตปะเธอ และเธอนะครับก็พาเราไปเจอกับไอ้สองคนด้านในนะครับ นี่ไอ้สองคนนั้นนะครับ ก็บอกว่าเราอยากจะให้แกน่ะทำงานเพื่อแลกกับชีวิตของเธอ งานคือคุณก็แค่ไปลักพาตัวคนคนหนึ่งมา แล้วไปส่งให้เราในโบฮาน คนที่คุณจะต้องไปลักพาตัวก็คือโรมันเบลิก หาเขาให้เจอ แล้วเอาเขากลับมาให้เรา ไปซะ นี่แค่ดอกเบี้ยเท่านั้นนะ เฮ้แอสลี่ เธอทำอะไรวะเนี่ย แจกฟักให้ทีหนึ่ง และในภารกิจนี้เราจะต้องไปเจอไอ้มาวก่อนนะครับ เพราะว่ามาวจะไปช่วยเรานะครับ นี่ และมาวมันก็หารถยนต์ไว้แล้วนะครับ เพราะว่าจะต้องขับกันหลายคนเนาะ ซ้อนสามตำรวจจับนะครับ ทุกคนนะ ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย <laughs> แล้วเราก็ไปรับโรมันที่หลังบ่อนคาสิโนนะครับ เพราะว่าโรมันมันชอบมาเล่นที่บ่อนนี้นะครับ นี่ขโมยตัวแบบโคตรง่ายนะครับ แล้วก็นำมาส่งให้กับคนของดิมิทรีนะครับ และจอนนี่ก็บอกนะว่าหลังจากนี้ปล่อยแอสลี่ได้แล้วนะ แต่ดูเหมือนว่าคนของดิมิทรีจะไม่สนใจเลยนะครับ มันแค่มารับตัวโรมันแล้วก็พาโรมันเดินจากไปเฉยเลยนะครับ มันไม่ได้บอกเลยนะว่าแอสลี่จะปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ส่วนไอ้เมาก็จะเรียกเรากลับอย่างเดียวเลยนะครับ แหมอย่าไปสนใจมันเลย นี่ แต่แน่นอนนะครับ พระเอกสุดหล่อนิโก้จะมาช่วยโรมันอยู่แล้วนะครับ ทุกคนสบายใจได้นะครับ ให้เรามาหาแอสลี่นะครับ ที่เธอทำตัวเลิ่กลั่กอยู่นะครับ เธอก็บอกว่า Ray Boccino น่ะก็แค่เพื่อนนะ เราไม่เคยทำอะไรกันจริงๆ เขาน่ะเป็นคนดี เขาน่ะจะช่วยเราทั้งสองคนนะ นี่ดูจากการอธิบายของเธอนะครับ แหมโคตรน่าเชื่อถือเลยนะครับ ส่วนจอนนี่ครับก็ไม่สนใจนะครับว่า เฮ้ย ฉันมาที่นี่เพื่อที่จะมาคุยกับ Ray Boccino นะ ใช่ เขาอยู่ในร้านน่ะ แล้วก็เดินเข้ามานะครับ เจอกับ เรบูชิโน่มันก็
Hey, Johnny.
เสนอธุรกิจให้กับ เรานะครับมันก็บอกว่า
I glad to see you, huh? Ashley said you want something.
มีเพชร หลายล้านน่ะกำลังจะถูกส่งในค่ำคืนนี้
Ashley. Oh, man. Good kid, you know, but yeah, not ice.
และเพชรพวกนี้ น่ะ
My day was coconadas.
มันหลีกเลี่ยงภาษีเข้ามาด้วยนะแน่นอนว่ามันต้องขายได้เยอะ
That was it. Nothing missed the exorcist. Yeah? Listen. <clears throat> I got a little business proposition.
มากๆเลยแต่มันมีปัญหานิดนึงนะก็คือเพชร
Oh, yeah?
น่ะมันอยู่ในมือของเกรโทนี่
Yeah, I got a bunch of diamonds. Easy, messing the system, easy to move, no insurance, couple millions worth.
ฉันอยากจะ ให้แกน่ะ ไปนำมันมาแล้วส่งมาให้ฉันเฮ้
Yeah. Johnny!
จอนนี่ แกอย่าเล่นตุกติกนะก็คือแกน่ะอย่าไปขโมยเพชรซะเองล่ะ
Don't get too clever.
และในภารกิจนี้เราต้องไปรวบรวมลูกน้องในเมืองด้วยนะครับนี่กว่าจะมาที่นี่ได้นะครับบอกได้เลยว่าขับไปสามเมืองนะครับ <laughs> นี่เลยพอมาถึงแล้วนะครับโอ้โหพี่ไม่แอบเลยนะครับเนี่ยโอ้ยเขาก็เห็นสิครับนี่ก็เจอการแลกเปลี่ยนเพชรกันอยู่นะครับและทีนี้เราก็แบ่งลูกน้องเป็นสองทีมนะครับก็คือให้ลูกน้องส่วนหนึ่งไปตามไอ้เกรโทนี่นะครับนี่ส่วนเรานะก็จะมาเอาเพชรเองนะครับมาคนเดียวครับนี่แล้วก็ตามมันมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องยิงก็ได้นะครับดูเหมือนว่ามันจะให้เราปล้นเพชรตอนที่ข้ามสะพานมาแล้วนะครับนี่หลังจากที่เราได้เพชรมาแล้วไอ้เรบูชิโน่มันก็เลยให้เราเอาไปซ่อนไว้ในถุงขยะรอบเมืองนะครับเพราะว่าถ้าเอาไปคืนมันนะเดี๋ยวคนจะรู้ว่ามันเป็นคนสั่งเรานั่นเองครับและคนที่จะมาเก็บเพชรในถุงขยะก็คือนิโก้เบลิก และต่อไปเราก็มาที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับตรงนี้เลยนะนี่เดินเข้าไปแบบชิวๆเลยนะครับนี่เลย เดินเข้ามาเจ้าหน้าที่จะถามนะครับว่ามึงเป็นใครเนี่ยโอ้ยผมคนของเรบูชิโน่ครับพี่เราก็เดินเข้ามาด้านในนะครับนี่ และเราก็ต้องวิ่งลงไปด้านล่างนะอืมและเราจะได้เจอกับพระเอกสุดหล่อพี่นิโก้ นี่เป็นไงบ้างล่ะเพื่อนจะเป็นคนของเรบูชิโน่นะโอเคหวังว่าครั้งนี้จะไม่เหลวเป๋วเหมือนครั้งก่อนนะเพื่อนนี่แล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็นำของมาแลกนั่นเองครับนี่เลย แล้วก็จะเอาเพชรมาแลกกับเงินนะครับนี่ก็คือมาขายเพชรนั่นเองเนาะ และก็จะมีตาลุงนะครับอืมมาส่องเพชรนะครับว่าโอ้เพชรนี่มันดีจริงๆดีฝุดๆเลยแต่ก็โดนขัดขวางโดยลูอิสนั่นเองครับนี่พวกมึงอย่าขยับนะเอาเพชรกูมานี่และทุกคนนะครับไม่อยู่แล้วครับจังหวะนี้ แล้วพี่จอนนี่นะครับก็คว้าเงินก่อนเลยนะครับอืมและหลังจากนั้นครับเราก็ต้องมาเอาตัวรอดแล้วก็หนีออกไปจากตรงนี้ให้ได้นะครับก็จะมีคนของพวกที่จะมาซื้อเพชรนะครับมายิงต่อสู้กับเราเนาะแต่พอเราหนีออกมาได้นะเรากลับได้เจอกับคนของเรบูชิโน่เฉยเลยนะครับดูเหมือนว่าเรบูชิโน่จะสั่งคนมาเก็บเรานะครับแล้วก็โทรบอกจิมนะครับว่ามีของจะให้วะเพื่อนนี่แล้วก็เอาของมาให้นะครับและนั่นก็คือเงินที่เราเพิ่งขโมยมานะครับนี่มันเป็นเงินของพวกเราแล้วเรารวยแล้วเก็บไว้ดีๆล่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปใช้ด้วยกันโอเคครับลูกพี่ไปแหละและทุกคนนะครับก็แยกย้ายกันและภารกิจนี้ก็จะเสร็จสิ้นไปครับ และในภารกิจต่อไป Ray Boccino มันจะโทรให้ เรามาเจอที่ร้านของมันนะเนื่องจากมันจับจิมมาแล้วนะ
Well, look who it is. Hey.
ครับและมันก็พาเราลงไปที่
Oh, you gotta be kidding. Stop.
ใต้ร้านของมันก็คือห้อง ใต้ดินนะและมัน
Gentlemen, what the fuck is going on here?
ก็ทรมานจิมเยอะ
Fucking hell!
มากๆเลยนะครับ แต่จิมนะโคตรดีเลย ไอ้จิมนี่มันไม่บอกเลยนะครับ ก็คือมันไม่ปริปากเนาะ ทั้งๆที่มันถูกทรมานยับยับเลยเนาะ ส่วนไอ้ Ray Boccino นะครับ มันโมโหมากๆเลยนะครับ มันก็บอกว่ากูน่ะเอาแอชลีย์แล้วเว้ย ส่วนมึงน่ะจะถูกกูเอาตูดเป็นรายต่อไป ถ้าพวกมึงน่ะไม่เอาเงินมาคืนกู นี่ และไอ้พวกบิลลี่น่ะ มันก็พูดถูกนะว่าแกน่ะมันคือไอ้คนทรยศ แต่จิมก็ฉลาดนะครับ พกคัตเตอร์ไว้นะครับ เอามาแต่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เลยหาจังหวะหนีออกมาได้นะครับ แบบนี้เลยนะ โอ้โห บอกได้เลยว่าเกือบตายนะครับ ทั้งสองคนนะ แต่ผมก็แปลกใจนะ มันมีปืนทำไมมันไม่ฆ่าไอ้ Ray Boccino ให้จบๆไปเลยนะครับ ส่วนมันก็หนีออกมาทั้งสองคนนะครับ แล้วเราก็ต้องมาคุยกับแอสลีย์นะครับ พอมาถึงแล้วแอสลีย์ก็บอกกับเรานะครับ ว่าจะเลิกคุยกับ Ray Boccino แล้วนะ แต่ก็มีข่าวร้ายนะครับว่าจิมได้ตายแล้วนะครับ เนื่องจากจิมนะหนีไม่ทันจากลูกน้องของ Ray Boccino นั่นเองครับ เพราะว่าเราแยกกันหนีใช่ไหมอืม และจิมก็ตายแล้วนะครับนี่ส่วนพี่จอนนี่นะครับก็เศร้าเลยนะ และแอสลีย์นะครับก็บอกว่าอย่างน้อยเธอก็มีฉันนะ ไม่เธอมีแต่ยาซะงั้นเชียวนะครับ และเราก็ต้องไปคุยกับท่านสสนะเผื่อเขาจะช่วยเราได้ ส่วนจอนนี่ก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ฉันรักเธอนะจอนนี่ หุบปากและไสหัวไปซะไอ้คุณผู้หญิง
Get the fuck out of here.